ยำแล้ว เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแหมแล้วครับผมวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วทำข้างนอกไม่ได้อีกแล้วครับผม วันนี้นี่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 วันนี้ครัวรัฐฉานจำได้ก็ครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ครัวรัฐฉานซื้อหัวหมูมานะครับนี่เลยแต่ลิ้นวันนี้ครัวรัฐฉานจะต้ม ต้มแล้วก็เอามายำอีกทีนะครับผมมารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับเอาละครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยนะครับใกล้ๆแล้วก็นี่วันนี้มีต้นหอมกับขึ้นช่ายนะครับน้ำตาลทรายขาวชูรส เกลือ แล้วก็น้ำปลานี่น้ำปลาก็จะหมดแล้ว รอสปอนเซอร์อยู่นะครับ <laughs> หอมหัวใหญ่แล้วก็ พริกมะนาวขิงข่าตะไคร้นะครับตามด้วยใบเตยนะครับผม เอาข่าดินก่อนนะครับ คนละชั้นแบ่งครึ่งเลยครับ แบ่งครึ่งแล้วก็ต้ม นี่ครับ ขิงนะครับผม แล้วก็ข่านะครับ อืม เป็นตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบเตย นี่แหละครับเดี๋ยววางหม้อก่อนนะครับผม นี่ก็ทำข้างในอีกแล้ว ทำข้างนอกได้เห็นวันเดียว ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ดิน เอาละครับ ปิดฝาไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ระหว่างที่รอเราก็ไปเตรียมเครื่องรอแล้วนะครับตะไคร้นะครับ หอมหัวใหญ่แล้วนะครับ ไม่ใช่ อีกนะครับ โอ้ ลูกใหญ่มาก เอาละครับประมาณนี้เลยครับผมเอาละครับผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงมารู้กันนะครับ หนึ่งสองสามอ่าเร็ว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 ไล่เร็วไล่เร็ว โอ้กลิ่นหอมใบเตยนะครับ นี่ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว กลิ่นหอมของใบเตยนี่ครับผม นี่จะเป็นกลางมันนะครับ นี่ครับผม เอาละนี่ครับ เจอกันบนโต๊ะนะครับ เอาละครับนี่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  ล้างมาละ ไปก็จะเป็นการหั่นแล้วนะครับ ควันออกอยู่เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับผม หั่นประมาณนี้เลยครับผมหั่นบางๆ ซื้อหัวหมูมาหนึ่งหัว ได้หลายอย่างเลยครับ ตรงนี้นี่อร่อยมากเลยครับ แมวทุกคนนี่ไก่ก็เริ่มละ นี่น้ำตาลนะครับ อันนี้ชูรสนะครับผม ตามด้วยเกลือ ใส่ลงไปแล้วนะครับ ใส่เปรี้ยวหน่อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลา ไปสองช้อนนะครับ เป็นการยำแล้ว ไปก็ใส่แล้วนะครับขึ้นใส่กับต้นหอมนะครับผม เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ นี่ ครับต่อไปก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับมาครับมาครับกินด้วยกันนี่มันจะมีถั่วพูต้นหอมโหระพานี่ ผักชีลาวมะแตงนะครับล้างคอก่อนนะครับผม ชิมแล้วนะครับ ยำหูหมูอ๋อยำหูยำลิ้นหมูนะครับนี่ เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมอ่านแล้ว หอมกลิ่นของ ตะไคร้ต้นหอม ขึ้นช่ายเหมือนเนี่ยครับแล้วก็มา ใส่มะนาวลงไปครับอ่านแล้วเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมอร่อยมากครับมาครับกินด้วยกันนะครับผม เอาละ ผักชีลาวฮะ หมดไหมเนี่ย แบ่งไว้ให้ตากล้องนะครับ ไม่เอาตากล้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ